สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเฮ็ด อ่า แกงไก่ใส่ฟักเนาะค่ะเนาะ หัวหอมแดงนะคะ ส่วนประกอบอย่างแรกตำให้ละเอียดก่อน แล้วก็ตามด้วยพริกนะคะ พริกสดพริกแห้งก็ใส่ได้เบิดเลย มื้อนี้มีพริกแห้งเนาะค่ะเนาะ ก็ตำตามให้มันละเอียดนะคะ เดี๋ยวระวังมันกระเด็นใส่ตาเด้อล่ะ ตามด้วยกะตะไคร้นะ ตะไคร้หั่นก่อนเด้อ คันบ่หั่นมันสิตำยากเด้ กระเด็นนำนะคะ สามส่วนประกอบได้แล้ว เราก็มาเตรียมไก่นะคะ ล้างไก่ให้สะอาดเนาะ เอาตรงใดของไก่ก็เอามาใส่โลด มีหยังอยู่ในตู้ก็เอามาใส่ แล้วก็สุดท้ายก็ตามด้วยฟักเนาะ อันที่เห็นนี่มันบ่แม่นฟักเดะค่ะ มันเป็นหมากน้ำ เรามีหมากน้ำนะคะ เอามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำมันใส่หม้อนะคะ น้ำมันก่อนให้มันร้อนจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาเนื้อไก่ โอ๊ย จักหน่อยหนึ่งบ่แม่นผิดสูตรผิดสูตร เอานี่ล่ะค่ะ เครื่องปรุงเราลงไปผัดให้มันหอมกรุ่นก่อน ก็หลักการก็ง่ายง่ายเนาะ ก็คล้ายคล้ายเราผัดอิหยังเราก็ต้องใส่กระเทียม อันนี้เราแกงอ่อมเราก็ต้องใส่เครื่องก่อนนะคะ ตามด้วยไก่นะ ไก่แล้วก็คนให้เข้ากันเนาะกับเครื่องปรุงมันก็สิหอม คุณหอม แล้วลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ อา คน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 ไปเรื่อยเรื่อยค่ะ จากน้ำ น้ำมันก็สิแห้งแห้งแม่นบ่ค่ะ ก็ใส่น้ำเข้าไปเนาะ พยายามเอาน้ำนะ เป็นน้ำเปล่าธรรมดานี่ล่ะค่ะทุกคน แล้วก็เอาหด อั่น ขอบขอบหม้อเนาะ ให้พริก ให้พริกให้เครื่องของเราลงมาในหม้อให้เบิดนะคะ บ่ติดค้างตรงข้างข้างหม้อเนาะ ใส่เข้าไปก็เปิดไฟแรงแรงกรุ่นกรุ่นไปเลยนะคะ แล้วก็คนคนคนเนาะ หอม ตอนนี้หอม เฮ้ย ระวังฮัดเชยเด้อค่ะเด้อ อันนี้สูตรนี้ผู้ใดมักบ่มักก็แล้วแต่เด้อค่ะเนาะ กะปินิดหนึ่งให้มันมีความนัวความหอมนะคะ หรือ หรือว่าผู้ใดบ่อยากใส่ปลาร้าก็ใส่กะปิแทนนะคะเนาะ หรือว่าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่แล้วแต่ตามใจกุ๊กเราเลย ตามใจผู้กินเลยจ้า ทีนี้มาเบิ่งเด้อสูตรเด็ด สูตรเด็ดอยู่ตรงนี้จ้า ผงนัว ผงนัว ผงปรุงรสใส่เข้าไป อยากใส่หลายเท่าใดก็หลาย แซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อยเด้อ อันบัดทีนี้ก็ใส่ผักลงไปเนาะ ฟักที่เราเตรียมไว้หั้นล่ะ คันมีผักอิหยังก็เอามาลงใส่ให้เบิด บ่ต้องย้านเนาะ แกงอ่อม แกงสามะพิก็ใส่ได้เบิดคือกันเนาะ อันนี้ก็มีฟักแล้วเราก็ใส่ฟัก อันนี้มันเป็นหมากน้ำนะคะเนาะ หมากน้ำพันยาวยาวน่ะค่ะ มันเหลือลูกลักษณะมันก็คล้ายคล้ายหมากฟักเลย กินแล้วก็แซ่บแซ่บบ่ได้แตกต่างกันอิหยังเลย หอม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  อยากให้กลิ่นมันออกมาจากวิดีโอแท้เนาะ เอ้า เติมน้ำอีกจักหน่อยจ้ะ เพื่อความนัวความซดเนาะ ผู้ใดอยากซดก็ใส่หลาย ผู้ใดอยากกินแบบตอนตอนก็บ่ต้องใส่หลายนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ตะไคร้ก็อันเหลือเหลือก็เอามาใส่ลงไปจ้ะ เสียดายมันบ่อยากถิ้มเนาะ ให้มันหอมหอม ปิดฝาอีกแล้ว ปิดฝาอีกแล้ว มาทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ใบแมงลักหรือใบแมลงขโมยนี่ล่ะจ้า ผักอีตู่บ้านเรานี่ล่ะโรยเข้าไป ปิดท้ายเนาะให้มันหอมมีความนัวนะคะ ในระหว่างนี้ก็อย่าลืมใส่น้ำปลาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าตามใจชอบได้เลย ผู้ใดมักจั่งใดก็ปรุงเอาโลด แค่นี้ล่ะง่ายง่ายแสนง่าย อย่าลืมเฮ็ดกินเด้อล่ะ ไปละจ้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดไลก์กด Subscribe ให้นำเด้อค่ะเนาะ บ๊ายบาย